การสอนเพศศึกษาเนี่ยคือคิดว่าเป็นการสอน เรื่องชีวิตของเด็กทั้งหญิงและชายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในชั่วโมงคาบกิจกรรมแนะแนวเนี่ยเราก็ ให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับสรีระของตัวเองนะคะมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีเจตคติที่ถูกต้องนะคะต่อความเป็นเพศหญิงและเพศชายการปรับตัวนะคะแล้วก็ในเรื่องของทักษะให้เขามีทักษะในการที่จะสื่อสารกันระหว่างหญิงและชายมีทักษะในการที่จะตัดสินใจแก้ปัญหาเมื่อเกิดเหตุการณ์อันใดหนึ่งเข้ามานะคะว่าจะมีผลต่อเขายังไงในอนาคตนะคะลักษณะของการเรียนการสอนแบบให้เด็กมามีส่วนร่วมเนี่ยนะคะจะเป็นอะไรที่เด็กเขาชอบเด็กวัยรุ่นเขาจะชอบมากและเป็นอะไรที่ใกล้เป็นวิถีชีวิตของเขาเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกรณีตัวอย่างที่ยกขึ้นมาก็จะต้องเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของวัยรุ่นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับเขาไม่ใช่ไกลจากเขาจนเกินไปแล้วเขาสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรืออภิปรายกันอย่างกว้างขวางค่ะ
การเรียนเรื่องเพศศึกษาในห้องเรียนปัจจุบันนี้นะคะ ตามหลักสูตรเนี่ยบางทีอ่ะตัวหนังสือนี่ไม่สามารถนำมาใช้ในการปฏิบัติจริงได้นะคะ แล้วเกิด เมื่อนักเรียนเนี่ยมีข้อสงสัยเงี้ยถามอาจารย์ถ้าเกิดอาจารย์เปิดใจนะคะ รับฟังความคิดเห็นของเด็กเนี่ยแล้วก็อธิบายให้ฟังเด็กเด็กจะเข้าใจแล้วก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิด เด็กถามไปแล้ว อาจารย์เกิดเฮ้ยอย่ารู้เลย รู้เฉพาะในหนังสือก็พออาจารย์ปิดอาจารย์ไม่เข้าใจ อันนี้ก็จะทำให้เด็กเนี่ยต้องไปแสวงหาความรู้เองข้างนอกซึ่งอาจจะผิดก็ได้อะค่ะ
เราเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะมาสนทนากันเรื่องเพศสำหรับประเด็นสนทนาในวันนี้น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องที่เราให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของวัยรุ่นเรื่องของเด็กแล้วก็โรงเรียนนะครับโดยเฉพาะยิ่งวิธีการที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยได้มอบความรู้ทางด้านเรื่องเพศศึกษาให้กับเด็ก
ค่ะ ค่ะ
เหมาะสมอย่างไรช้าไปเร็วไปอย่างไรนะครับคุณหมอต้อ
ค่ะ เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะคะ อย่างที่เราเคยมีคำถามถามมาในรายการจากนักศึกษาก็มีนะคะ
ครับ
จากน้องๆก็เยอะทีเดียวละค่ะ
โอ้ เยอะแยะไปหมดครับ
เราก็คิดว่าก็อาจจะมีทั้งผู้ปกครองแล้วก็คุณครูที่ชมรายการนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งน่าสนใจมากเกี่ยวกับเด็กนะคะ
ครับ
อ่านงานวิจัยชิ้นนี้แล้วก็อาจจะทำให้หลายท่านที่กำลังชมอยู่ อาจจะต้องคิดตามกับเราว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นรายงานการวิจัย ของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคเอดส์แห่งชาตินะคะ ไปศึกษาพฤติกรรมทางเพศของกลุ่มวัยรุ่นชายหญิง อายุระหว่าง 15-21 ปีนะคะ ในจังหวัดแห่งหนึ่ง
โอ้โห ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะฮะ15
ใน
ถึง 21
ประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็กลุ่มตัวอย่างเนี่ย 1,725 คน
ครับ
นักเรียนร้อยละ 46 เกือบครึ่งหนึ่งนะคะ เคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้ว
15 ถึง 21
ค่ะอายุของเด็กนะคะ
โอ้โห
46 ร้อยละ 46 นี่เคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้ว แต่ว่ามันมีความน่าสนใจกว่านั้นค่ะ เราถามต่อไปว่าในกลุ่มเนี้ยที่มีเพศสัมพันธ์มาแล้วเนี่ย พบว่า ไม่ประมาณนะคะประมาณ14%เท่านั้นเองที่มีการใช้ถุงยางอนามัยขณะที่มีเพศสัมพันธ์หมายถึงใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะเรียกว่ารู้จักวิธีป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยเนี่ย
โอ้โห
มีเพียง14%เท่านั้นเองนะคะแล้วก็เข้าไปเปรียบเทียบกับการสำรวจที่เคยทำเมื่อปี
ครับ
2533 ค่ะคุณฮาร์ท
ครับ
10 ปีที่แล้วนะคะดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ10
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเด็กวัยรุ่นอายุ 15-19 ปีเคยมีเพศสัมพันธ์ ในกลุ่มเด็กผู้หญิงนะคะจาก13%คือเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 13 ของเด็กผู้หญิง
13 เดี๋ยวนี้ 46
ขณะนี้กลายเป็น 43 ค่ะในกลุ่มเด็กผู้หญิงนะคะส่วนในเด็กผู้ชายเนี่ยจากเดิมเคยมีเพศสัมพันธ์ประมาณ 34% ขึ้นมาเป็น
อ๋อครับ อ๋อเข้าใจแล้วเขาแบ่งเป็น 2 กลุ่ม
48 ในกลุ่มของเด็กผู้ชายเราจะเห็นการก้าวกระโดดนะคะของเด็กผู้หญิงที่รวดเร็วมาก
ครับ
มันก็มีคนพูดกันเยอะเรื่องการสอนเพศศึกษาในโรงเรียนนะคะ
ครับ ครับ
ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ทันการหรือเปล่า
และสัปดาห์นี้ครับผู้เชี่ยวชาญของเราในเรื่องของการให้ความรู้ทางด้านเพศศึกษาจะเป็นใครอื่นไม่ได้นะครับขอเชิญพบกับวิทยากรของเราคุณนายแพทย์ยงยุทธวงศ์ภิรมย์ศานติ์สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอยงยุทธขอต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสอีกครั้งหนึ่งครับ
ยินดีครับ
หลายคนติดใจบอกว่าคุณหมอยงยุทธนี่มีวาทศิลป์ในการโน้มน้าวกล่อมเกลาจิตใจของวัยรุ่น
ค่ะ
ในเรื่องของการให้ความรู้ด้านเพศศึกษาอย่างเหมาะเจาะ
ขอบคุณครับ
โดยเฉพาะ เรื่องเพศศึกษาในโรงเรียนนี่ต้องถือว่าเป็นเจ้าพ่อคนหนึ่งนะคะ
อย่างนั้นเลยนะฮะโอ้เป็นมาเฟียเอ้ยเจ้าพ่อ
สำหรับประเทศไทยในเรื่องนี้ <laughs> นะคะเรียกว่าเกาะติดกับเรื่องเพศศึกษาในโรงเรียนมาตั้งแต่ยุคต้นๆนะคะมาจนถึงยุคปัจจุบันตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
ครับช่วงนั้นเราที่ผมมาสนใจเรื่องนี้เพราะตอนนั้นเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องเอดส์เยอะเมื่อสักประมาณ10
ครับ
ปีมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ในตอนเวลานั้นเนี่ยมันก็ไม่มีทางออก คือหมายถึงว่ากระทรวงศึกษาถามว่ามีการสอนเพศศึกษาไหมเขาก็บอกว่ามีการสอนกันอยู่แล้ว
อืม อืม
พอไปดูมันก็มีจริงๆนะครับ
ครับ
เช่นสอนว่า คนเราเกิดมาได้ยังไงปฏิสนธิยังไงนะครับมีวิธีการในการคุมกำเนิดอย่างไรบ้างเช่นการใช้
อืม
ยาคุมกำเนิดการใช้ถุงยางอนามัยแต่สอนเป็นความรู้หมด
อืม ครับ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ชัดเจนว่ามันแก้ปัญหาไม่ได้
ครับ
เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยการติดเชื้อเอดส์นี่ก็ลุกลามไปทั่วทั้งประเทศนะครับ
อ๋อ ครับครับ
จนปัจจุบันเนี่ยเราก็มีผู้ติดเชื้อเอดส์ร่วมล้านคน
ทำไมสอนให้รู้แล้วถึงแก้ปัญหาไม่ได้คือผู้
มันเกาไม่ถูกที่คันเลยไงฮะ
ปกครอง อาจจะถามว่าอะไรก็ให้ความรู้ตั้งเยอะตั้งแยะก็น่าจะพอสำหรับเด็กๆ
เออ
ครับแหมเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือตรงจุดนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเด็กวัยรุ่นเขามีปัญหาอะไรเขาอยากรู้อะไร ถ้าเราไม่ได้รู้ปัญหาและความต้องการของเขา แต่เราเอาแบบวิธีคิดแบบผู้ใหญ่ไปคิดแทน เราก็สิ่งที่เราจะได้ก็คือว่ามันก็เป็นการสอนที่จืดชืดและเด็กไม่สนใจ
อืม
อ่า
แล้วก็ความรู้เหล่านั้นก็ไม่เพียงพอสำหรับชีวิตของเด็กนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เด็กมีปัญหาจริงๆเนี่ยก็คือว่าการที่เขาเปลี่ยนแปลงเข้ามาสู่วัยรุ่นเนี่ยเขายังไม่ทราบเรื่องหลายๆเรื่อง ซึ่งทำให้เมื่อเขาได้ไปสัมผัสกับเรื่องทางเพศแล้วเนี่ยเขาก็เกิดปัญหาตามมา เช่นเรื่องปัญหาการติดเอดส์หรือการตั้งครรภ์ก่อนกำหนดหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับหรือเพศสัมพันธ์ที่ไม่รับผิดชอบ
อืม ครับ
เช่นไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัยแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องมีปัญหาอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นปัญหาของ เด็กที่เราค้นพบว่าเป็นความต้องการแล้วก็เป็นความเข้าใจพื้นฐานที่ควรจะมีเนี่ยมีอยู่5ประการ
อ้าว
นะครับอันที่1ก็คือว่าเด็กต้องรู้ว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องใกล้ตัว
ครับ
เวลาเด็กจำนวนมากในมัธยมศึกษาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาจะนึกว่าเรื่องเพศเนี่ยคงจะมีเมื่อตอนที่เขาแต่งงาน เขาไม่ได้นึกว่าเขามีโอกาสที่จะมีเพื่อนตรงเพศตรงข้ามมาชอบเขา เขามีโอกาสที่จะเห็นสื่อที่ยั่วยุความรู้สึกทางเพศ
อืม
เขามีโอกาสที่จะถูกชักชวนไปดูหนังดูละครกับเพื่อนเพศตรงข้ามแล้วก็อาจจะนำไปสู่ความใกล้ชิดแล้วก็การที่แบบทำให้เกิดความรู้สึกทางเพศได้
ครับ
พวกนี้เด็กไม่รู้ อันดับที่2ที่เป็นปัญหามากนะครับแล้วก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากที่สุดของปัญหาวัยรุ่นเลยนะครับก็คือว่าเด็กไม่เข้าใจว่าผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมีความเข้าใจที่แตกต่างกันในเรื่องเพศครับยกตัวอย่างสมัยที่ คุณฮาร์ทอายุสัก15เนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็อยู่สักม.3
เดี๋ยวต้องย้อนกลับ 15
ม.4 อะไรเงี้ยนะ
ประมาณนั้นใช่ฮะ
แล้วก็เพื่อนรุ่นเดียวกันเนี้ยในกลุ่มผู้ชายเนี่ยนะฮะ
อืม
คิดเรื่องเพศอย่างสมมุติว่าเรื่องของการมีความรู้สึกทางเพศการได้ที่แบบระบายความต้องการทางเพศเช่นช่วยตัวเองอะไรเงี้ย
คิดคิด คิดคิดคิด
ผ่านมาหมดแล้วใช่ไหมครับ
ในเชิงรุก คิดคิดฮะ
ขณะที่ทางฝ้าของหมอต้ออายุ14 15เนี่ยตอนนั้นคิดว่าเด็กอายุ14 15 ม.3
อ่า
เด็กผู้หญิงเป็นไง
เผอิญเป็นประเภทเรียนหนังสือด้วยค่ะตอนนั้น
ฮะ
ผมก็เรียนผมก็เรียน
ก็นึก <laughs> ตอนนั้นก็รู้สึกจะคิดถึงว่าจะทำคะแนนวิทยาศาสตร์ยังไงดีจะอ่านหนังสือแต่ก็สนใจเหมือนกันคือจะอ่านเป็นนิยาย
เป็นเรื่องโรแมนติกใช่ไหมเรื่องที่ว่า
อ่านเรื่องโรแมนติกนี่อ่านค่ะ
ถ้าเราฝันว่าจะมีชายรูปหล่อสักคนหนึ่งเป็นคนสุภาพเป็นคนน่ารักมารักเราอะไรเงี้ยใช่ไหมเป็นเรื่องโรแมนติกแต่ว่าอย่างฟากที่อย่างของคุณฮาร์ทเนี่ยเขาเรียก
ค่ะ
erotic
อ่า
erotic นี่คือคิดเป็นเรื่องความรักความใคร่จริงๆ
ถูกต้องใช่ใช่
เพราะฉะนั้น คนสองคนซึ่งต่างกันเนี่ย
แต่วัยเดียวกัน
เวลาเขาอยู่ในวัยเดียวกันและเข้ามาใกล้ชิดกันเนี่ย คนเราเนี่ยจะคิดว่าอีกคนหนึ่งคิดเหมือนตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นสไตล์ของคิดแบบ erotic แบบเด็ก ของกลุ่มเพื่อนคุณฮาร์ทใช่ไหม
อ่า อ่า
พอมารู้จักกับเพื่อนข
คุณหมอต้อ
องคุณหมอต้อ
<laughs> โอ้โห
มันก็มักจะเกิดปัญหาคือว่าเด็กผู้ชายนะมักจะเป็นฝ่ายผลักดันให้เกิดเพศสัมพันธ์ขึ้น
อ่า
โดยที่เด็กผู้หญิงไม่ได้มีความต้องการหรือเป็นภาวะจำยอม
อ๋อ ชายนี่จะรุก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 อะไรอย่างเดียว
ครับ ก็รูปแบบของการมีเพศสัมพันธ์โดยมากก็เป็นเรื่องแบบทั่วไปนะครับเช่น ที่บ้านฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่หอพักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาไปต่างจังหวัดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
แล้วเพราะเด็กผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เตรียมการมีเพศสัมพันธ์เพราะเพศสัมพันธ์แบบนี้จะเป็นเพศสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาแน่นอนเช่นไม่ได้มีการป้องกันตัวเองนะครับเป็นเพศสัมพันธ์ที่นำไปสู่การตั้งครรภ์หรือการติดโรคได้
อืม ใช่ใช่ ครับ อืม
นะครับทั้งโรคเอดส์และกามโรคอื่นๆ
ครับ
ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือว่า เราไม่เคยมีการพูดถึงความจริงข้อนี้เลย เพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงก็ไม่เคยรู้ตัวว่าเอ๊ะฉันต้องระวังนะ
อืม
เด็กผู้ชายก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเด็กผู้หญิงเขาไม่พร้อมนะแล้วเวลาเขา มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเลยเขาไม่พร้อมเขาเจ็บปวดนะ แล้วเขากังวลเขาไม่สบายใจมากนะ
อืม อืม
ซึ่งถ้าเรารักเขาเราไม่ควรจะทำแบบนี้
ครับ
คราวนี้ปัญหามันจะเกิดขึ้นก็คือว่าพอเด็กผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกด้วยความไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วเนี่ย
อืม
พอชะตาชีวิตของเขาต่อไปข้างหน้านี่จะเปลี่ยนมากเลย เพราะว่าสังคมเราเนี่ยไปปลูกฝังว่าเรื่องเพศเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่เป็นคุณค่าของตัวเอง
อ่า
เป็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ของเด็กผู้หญิงเพราะฉะนั้นเราถึงใช้คำว่าเสียตัว
ครับ
กับผู้หญิงนะแต่เราไม่ใช้คำว่าเสียตัวกับเด็กผู้ชาย
ครับ อืม
เด็กผู้ชายมีเพศสัมพันธ์ไม่ถือว่าเสียตัว
อ่า
คงได้ตัวมากกว่านะ
อ่า
แต่ว่าสำหรับเด็กผู้หญิงเนี่ยเราจะเรียกว่าเสียตัวใช่ไหม
อ่า
เพราะเด็กผู้หญิงเนี่ยก็จะเกิดความสับสนในค่านิยมทางเพศครั้งใหญ่หลังมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก ซึ่งส่วนใหญ่ความสับสนเนี่ยจะนำไปสู่ทางปัญหาหลายประการเช่นอาจจะปล่อยตัวทางเพศไปเลย แล้วก็เด็กบางคนที่ตอนนี้เรามีข่าวเรื่องว่าเข้าสู่บริการทางเพศตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนเพื่อจะได้เงินมาเที่ยวมาสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นผลมาจากเรื่องแบบนี้เยอะ
ครับ
นะครับ
คือไหนๆก็มี
เพราะคือการเสียตัวหนแรกไปแล้วโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ไหนๆก็มีมลทินแล้วก็เอาเลยตาม
ครับ
ค่ะ
เลยโอ้
ฮะ
ทีนี้
นี่ก็เป็นปัญหาสำคัญ2ปัญหาแรกที่เราให้ความสนใจมาก
ค่ะ ทีนี้ ถามก่อนจะเลยไปปัญหาต่อไปเนี่ยนะคะคล้ายๆว่ามุมหนึ่งเราพยายามชี้เห็นว่าถ้าเราไม่สอนเรื่องเพศศึกษามันจะเกิดผลตามมาที่ว่าความไม่เข้าใจกันระหว่างเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายไปมีเพศสัมพันธ์โดยไม่พร้อมหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม
ทีนี้ประเด็นแรกที่เราพูดที่เมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงคือบอกว่าอยากสอนให้เด็กรู้ว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องใกล้ตัว
ครับ
อืม
ทีนี้สำหรับพ่อแม่เขาจะคิดยังไงคะพอเราบอกว่าเราจะสอนให้เด็ก มีความเข้าใจว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องใกล้ตัวในขณะที่ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะบอกว่าเอาไว้ถึงเวลาแล้วมันรู้เองเอาไว้พร้อมเมื่อไหร่แล้ว
ครับ ครับ
ค่อยเรียนรู้เรื่องอย่างนี้อย่ารีบไปอย่าเร็วไปตรงนี้เราจะ อธิบายยังไงกับคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งฟังอยู่คะ
แม้ผมหวังมากเลยนะครับว่ารายการนี้จะช่วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เวลาพูดถึงเพศศึกษาเนี่ยพ่อแม่ผวาคือนึกว่าเรื่องแบบที่
อ่ะไปคิดถึงแบบเทคนิคในการ
เรา
make love อะไร <laughs> อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ในรายการชูรักชูรสพูดถึงนะเช่นเรื่องวิธีการโลมเล้าสัมผัสอะไรเนี่ย
นั่น น่ะใช่นี่แหละเพศศึกษาเลยแหละที่ผู้ใหญ่คิด
ท่วงท่าอะไรเงี้ยซึ่งที่จริงนั้นมันเป็นเพศศึกษาสำหรับคนที่มีชีวิตคู่แล้ว
อ๋อครับ
ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเพศศึกษาสำหรับเด็กเนี่ยเป็นการสอนส่วนใหญ่เป็นการสอนทัศนคติ นะครับสอนให้เด็กรู้ว่าต้องระวังตัวนะว่าเรื่องเพศใกล้ตัวสอนให้เข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อได้ระวังตัวผู้ชายก็จะได้รู้ว่าไม่ควรที่จะไป
อืม
ลุกลามหรือว่า คุกคามฝ่ายหญิงโดยที่เขาไม่พร้อมฝ่ายหญิงก็รู้ตัวว่าตัวเองควรจะต้องระวังตัวเพราะผู้ชายเขาคิดไม่เหมือนเราอะไรเงี้ยนะ
ครับ ใช่ใช่ ต้องระวังอ่า อืม
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยมันก็จะจูนให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยค่อยๆปรับตัวเข้าหากันแล้วก็มีเพศสัมพันธ์เมื่อมีวุฒิภาวะเพียงพอ
อืม
ค่ะ
ซึ่งโดยธรรมชาตินะครับของคนเราเนี่ยกว่าที่เราจะมีวุฒิภาวะทางเพศ ในหมายถึงว่าทางจิตใจนะที่จะรู้สึกว่ารักกันก่อนแล้วมีเพศสัมพันธ์อย่างมีความรับผิดชอบและปลอดภัยเนี่ยโดยปกติก็ควรจะขึ้นเลข2แล้ว
ครับ
สองประเด็นที่พูดถึงนะคะว่าเด็กจะต้องเรียนรู้เรื่องเพศเรื่องใกล้ตัวเพื่อจะระมัดระวังได้ดีขึ้น
ครับ
เรื่องของความต่างระหว่างชายหญิงอีก
ครับ
อืม
3ประเด็นที่เหลือล่ะคะ
สามประเด็นนี้สั้นๆก็คือเรื่องแรกคือต้องให้เห็นว่าคุณค่าของผู้ชายผู้หญิงอยู่ตรงไหน
อืม
เพราะว่าเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเนี่ยเขาถูกอิทธิพลของสื่อ
อืม
ค่ะ
ที่ไม่มีการพูดคุยวิเคราะห์แต่มันมาเหมือนกับเป็นพายุที่เข้ามาหาตัวเด็กให้เกิดความคิดว่า เด็กผู้ชายเหรอต้อง เป็นขุนแผนต้องแบบว่าต้องมีแฟนเยอะเดี๋ยวเราดูหนังทุกเรื่องอ่ะพระเอกต้องแบบต้องมีแฟนเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายก็จะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่บอกถึงความภาคภูมิใจในตัวเอง
อา ค่านิยม
เด็กผู้หญิงก็เข้าใจว่าสวยของตัวเองเหรอสวยสมัยนี้เราดูโฆษณาทุกเรื่องก็จะเห็นใช่ไหมต้องแบบ
สายเดียว
ต้
เซ็กซี่
องเซ็กซี่ว่างั้นเถอะ
อืม
ใช่ไหมโดยที่เด็กผู้หญิงเวลานี้นะฮะเด็กบางคนเราก็เคยถามนะว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงแต่งตัวแบบนี้เนี่ย เด็กเข้าใจว่าการที่เขาแต่งตัวแบบสมมติว่านุ่งกระโปรงที่สั้นมากจนเห็นร่องก้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
หรือว่าแต่งตัวจนกระทั่งเห็นหน้าอกอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เขาเข้าใจว่านั่นคือสวย แต่เขาไม่รู้ว่าไอ้ความภายใต้ความสวยที่เขาตีความว่าสวยเพราะเขาได้รับจากอิทธิพลโฆษณาหรืออิทธิพลสื่อเนี่ยนะที่จริงเนี่ยมันคือสิ่งที่สำหรับผู้ชายแล้วคือยั่วยุทางเพศ
ครับ
และเด็กผู้ชายก็จะไม่ได้มองว่าสวยด้วยแต่เด็กผู้ชายมองว่าเธอพร้อมที่จะให้ฉันอยู่ด้วย
อืม เชื้อเชิญ
เชื้อเชิญ
เป็นการเชิญชวนอย่างหนึ่งอ๋อ
ครับ เพราะฉะนั้นพอเราบอกถึงผู้หญิงว่าถ้าเด็กผู้ชายตีความว่าอย่างนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงเขาตกใจนะ
อืม
เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้คิดเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่อันหนึ่งก็คือว่าเราต้องให้เด็กเห็นว่าคุณค่าของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่รูปโฉมนมพรรณและความสามารถในการที่มีแฟนเยอะแต่มันอยู่ที่คุณค่าภายในการที่เรารับผิดชอบต่อครอบครัวรับผิดชอบต่อเพื่อนฝูง
อืม
ครับ
มีมิตรจิตมิตรใจ
อืม
รู้จักให้รู้จักรับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะคือสิ่งซึ่งเป็นคุณค่าของคนเรา
ค่ะ
อืม
ฮะแล้วก็ตัวที่4อันนี้ก็สำคัญนะครับคือเพศสัมพันธ์ที่รับผิดชอบ คือหมายความว่าการมีเพศสัมพันธ์ควรจะมาจากความยินยอมพร้อมใจ เกิดจากความที่เรารักและเราพร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์ไม่ใช่เกิดขึ้นโดยอุบัติเหตุ แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการจำยอม
ครับ
นะครับเพราะว่าเด็กผู้หญิงจำนวนมากพอมีเพศสัมพันธ์ครั้งที่1ยอมกับแฟนตัวเองออกไปเรื่อยเพราะจำยอม
อืม
ส่วนเด็กผู้ชายก็คิดว่ามีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยเพราะว่าสนุกด้วยกัน
อืม <chuckles>
เพราะพอถึงวันที่เลิกกันเนี่ยเด็กผู้หญิงจะเจ็บปวดมากแล้วจะเกิดความสับสนมากแล้วก็จะถึงเป็นประเด็นสุดท้ายที่บางคนเข้าใจว่าเป็นประเด็นหลักหรือประเด็นเดียวของการสอนเพศศึกษาคือเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย
อืม
เช่นการมีเพศถ้าเราตัดสินใจว่าจะมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ต้องมีเพศสัมพันธ์ที่จะไม่ให้เกิดปัญหาเช่นการตั้งครรภ์โดยไม่ต้องการหรือว่าเกิดการติดเชื้อกามโรคหรือติดเชื้อเอดส์ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็สโลแกนที่เราเป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปคือการใช้ถุงยางอนามัย
ครับ
ซึ่งอันนี้นี่มาสุดท้ายเลยนะครับ
อืม
มาเป็นอันสุดท้ายของการสอนไม่ใช่เป็นอันสำคัญที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็มักจะสอนกันเมื่อเด็กถึงวัยอันสมควรแล้วเช่นมัธยมปลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็น5หัวข้อใหญ่ๆที่เราควรจะให้ความสำคัญครับ
ครับ
ค่ะ
และในปัจจุบัน ถ้าตามจากประสบการณ์ของคุณหมอเนี่ยหลักสูตรต่างๆที่แต่ละโรงเรียนตอบรับมาเนี่ยถือได้ว่าทันสมัยไหมครับทันสมัยต่อเหตุการณ์ในการให้ความรู้ กับวัยรุ่น
จริงๆแล้ว
ไทยในยุคนี้ไหมครับ
การสอนเพศศึกษาแบบนี้ไม่การสอนก็ไม่ง่ายทีเดียวนะครับ
ถูกต้องใช่
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่ว่าไม่ง่ายก็เพราะว่าเราคงจะมาพูดกันเปล่าๆอย่างนี้ไม่ได้ มันก็ต้องมีอย่างเช่น
มีเทคนิคในการ
มีเทคนิคการสอนเช่นที่เราใช้บ่อยคือใช้กรณีศึกษา
อ่า
นะครับ
ไม่ถึงกรณีศึกษาหมายถึงว่าตัวอย่างจริงเลยนะฮะ
ยกเป็นเรื่องเหตุการณ์ให้เด็ก
อ๋อครับ
แล้วก็แบ่งกลุ่มเด็กมาคุยกันผมยกตัวอย่างนะครับอย่างนี้เราก็มีโปรแกรมการสอนเพศศึกษานะครับ
ครับ
ซึ่งภายในเนี่ยนะครับในโปรแกรมนี้เราก็จะบอกกิจกรรมต่างๆที่จะให้ครูสอนได้ง่ายผมยกอย่างอย่างเช่นว่ามันมีกิจกรรมหนึ่งน่าสนใจมากเรื่องของอย่าชิงสุกก่อนหาม
อืม
นะครับ
อืม
เรื่องนี้เขาจะเล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างศักดิ์กับนิดา คือศักดิ์กับนิดานี่ก็เป็นเพื่อน เป็นแฟนกันนะ
ครับ
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันแล้ว
เป็นวัยรุ่นคู่หนึ่ง
แล้ววันหนึ่งก็นิดาก็มาหาศักดิ์ที่หอพักศักดิ์ก็เหมือนเดิมก็คือพยายามจะเชิญชวนให้มีเพศสัมพันธ์
อืม
แต่นิดาเนี่ยด้วยการเข้าไปแบบโอ้โลมกอดอะไรเงี้ยนะครับแต่นิดามีเรื่องลำบากใจมาบอกว่าเขามีเรื่องกำลังยุ่งยากใจมากศักดิ์ก็ไม่ฟัง
คือ เออ
พยายามที่จะแบบให้ยอมตัวเองจริงๆแล้วสิ่งที่นิดากำลังมีปัญหาคือประจำเดือนเขาหมดไม่มีประจำเดือนแล้วเขาท้อง พอบอกว่าท้องปุ๊บสิ่งที่ศักดิ์บอกคือแล้วมาบอกผมทำไม
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วนิดาก็ร้องไห้เรื่องนี้ก็จบลงด้วยการที่ตั้งคำถามกับเด็ก
เออ อืมอืม
ว่าปัญหาวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นและเด็กคิด
อือฮึ
อืม
ว่าเรื่องนี้ทำไมนิดาเขารู้สึกยังไงและศักดิ์ทำไมถึงไม่ยอมรับ
อืม
แล้วก็ทางออกและการป้องกันทำยังไงเพราะเรื่องนี้มัน
เออ
อือฮึ
จะทำให้เด็กคุยกันอย่างเรียกว่าเกิดความเข้าใจแล้วก็เตรียมพร้อมในอนาคตอันนี้เราสอนเด็กมัธยมปลายนะครับคือการสอนเนี่ยจะเน้น2เรื่องนะครับเรื่องทัศนคติอย่างหนึ่งกับเรื่องทักษะอย่างหนึ่งทักษะเช่นทักษะการปฏิเสธทักษะการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ครับ
ซึ่งการสอนพวกนี้มันต้องอาศัยการที่เด็กจะเรียนรู้ได้เนี่ยคือต้องให้เขาเรียนรู้โดยที่เป็นการซึมซาบเป็นทัศนคติแบบใหม่เอาชนะทัศนคติที่เขาได้จากพวกหนังสือโป๊วิดีโอโป๊
อือฮึ
อืม
ซึ่งกระบวนการนี้ไม่ใช่กระบวนการที่แบบผู้ใหญ่แบบ กรอกเข้าหูเด็ก นะครับเด็กเขาไม่ยอมรับแน่เพราะฉะนั้นกระบวนการที่ดีที่สุดในทางจิตวิทยาคือกระบวนการกลุ่ม
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามสนับสนุนให้ครูใช้กระบวนการกลุ่มคราวนี้ครูของเราไม่ค่อยคุ้นเคยเพราะว่า
อืม
อืม
สอน หนังสือแบบทางเดียวซะจนเคยใช่ไหมฮะกระบวนการในนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วสำหรับครูก็ไม่ใช่เรื่องยากครับสามารถที่จะฝึกอบรมได้แล้วก็ใช้คู่มือที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ได้โดยทางเทคนิคแล้วเนี่ยนะครับประเทศไทยมีหลักสูตรการสอนเรื่องเพศศึกษาที่อยู่ในลำดับแนวหน้าของโลก
โอ้เหรอฮะ
ที่เราสังเคราะห์มาเนี่ยนะ
อืม
โอ้อย่างนั้นเหรอฮะ
ครับ แล้วก็เป็นของไทยแท้ๆเลยครับในนี้จะเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
เออ
แบบไทยมาจากประเด็นในเด็กไทยแล้วก็ส่งเสริมคุณค่าจริยธรรมแบบไทย นะครับ
อืม
แต่ว่าปัญหาของเราก็คือที่ผ่านมาในอดีตก่อนการปฏิรูปการศึกษาก็คือเราไม่มีพื้นที่ที่จะสอนในสิ่งเหล่านี้
น่าสนใจทีเดียวนะครับวันนี้ได้มาพูดคุยกับนะคุณหมอยงยุทธนะครับยังมีอีกหลายแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อนะอินเทอร์เน็ตทีวีวิทยุการ์ตูนนิตยสารอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่อาจจะมีอิทธิพลต่อ
ค่ะ
ให้ความเข้าใจ
พฤติกรรม
นะฮะ
ที่ผิดกับเด็ก
อืม
ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
รักคืออะไร รักคืออะไร